สถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดพิษณุโลกได้เริ่มมีการเอ่อล้นของน้ำ ตามบริเวณท่อระบายน้ำตั้งแต่เมื่อวานนะครับ โดยจุดแรกของเส้นบรมไตรพิษณุโลกเนี่ยเริ่มตั้งแต่เมื่อวานจนถึงขณะนี้นะครับ ระดับน้ำเริ่มสูงขึ้น ผู้ที่ใช้ถนนเส้นบรมไตรระหว่างขาเข้าขาออกเมืองพิษณุโลก จะต้องเผชิญปัญหารถติดชะลอตัว สามารถหลีกเลี่ยงเส้นทางได้นะครับ บริเวณเส้นทางริมน้ำ โดยจุดระดับน้ำที่สูงสุดของบริเวณนี้ก็คือบริเวณเซเว่นนะครับ ที่จะเลี้ยวเข้าไปทาง บึงพระจันทร์นะครับ สำหรับรถเล็กนะครับ ควรระวังกระแสน้ำที่มาจากรถยนต์ด้วยนะครับ อาจจะพลาดทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ และขณะนี้เองนะครับ หน้าบริเวณซอยเทศบาลนครพิษณุโลก เริ่มมีน้ำเอ่อล้น เพิ่มอีก1จุดนะครับ